ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พอดีหายค้างไหมอ่ะอันนี้หายค้างไหมเมื่อกี้พี่หลินโทรมา หายค้างไหมตอบหนูหน่อยได้ไหม โอเคพี่เติ้ลพี่เกดพี่แนนติดตามทางนี้ได้เลยค่ะ พี่หลินกำลังเดินมาจะถึงแล้ว คนไม่ไหวไปกินตามมา กินด้วยกันก็ได้อุ้ยคุณวรรณชพรสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีหายแล้วค่ะ ถ้าสมมติคุณคริสปี้ชามาแล้วเจอบุ๊กมากินกันด้วยกันก็ได้ นั่งอยู่คนเดียวโต๊ะใหญ่มากกินด้วยกันได้ กินข้าวพี่นัทไปกินจินดาไม่ชวน งอน พี่หมูแดงสวัสดีค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะ ปันเหยินใช่ไหม ปันเหยินน่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าดูนานแล้วสวัสดีค่ะพี่นันทพรคิดถึงค่ะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่ทานตะวันนะ เพิ่งมาเจอพี่น้ำ อะไร สั่งนี้อร่อยนะลองชิมของหนูก่อนเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเขาหยิบกระเป๋าก่อนแม่ใจเย็น
นี่เองไม่อยู่
อะไรอ่ะอ๋อนั่งนี่ ให้ทักทายก่อนเดี๋ยวจะลงไลน์ละนี่ซื้อไดฟุกุมาแบ่งคนละอัน ไดฟุกุอะไรลูกละ140
พี่ขับรถเกือบชน3-4 รอบ
จริงเหรอ
โอ้ สรรหาให้กูรีบมา
<laughs> ก็เป็นคนเหงาอ่ะ คิดดีจ้าน้องหลินนะ
ใครอ่ะ
พี่เติ้ลบอกแพงมากสั้นนะสิพี่เติ้ล
พี่นายสวัสดีค่ะ พี่เกดสวัสดีค่ะพี่เต้ยสวัสดีค่ะ
อร่อยลองชิมก่อนไหม
ไม่
นู่นอันนู้นอันนี้ <laughs> เมื่อกี้หนูก็ไปซื้อน้ำชานมไข่มุกมา พี่หลินแว้นมา
เอาชาเย็นแก้วหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เอาชาเขียวธรรมชาติแก้วหนึ่งค่ะ
ขวดหนึ่ง
เออขวดหนึ่ง ก็ ชอบแกงกะหรี่อันไหนที่มันกินได้บ้าง
อร่อยทุกอัน นี่เลือกก่อนว่าจะเอาหน้าไหนแล้วพี่ก็ค่อยมาสั่งว่าเผ็ดไหน เอ หิวไหมถ้าหิวก็ไม่ต้องลดข้าวถ้าไม่หิวก็ลดข้าวดีครับคุณตันตัง
เอาอันนี้ดิเอ้ย เออเอาอันนี้ อือฮึ
เผ็ดไหน
เอาเผ็ดเอาเผ็ดแบบไม่ต้องมากอะ
เผ็ดสองก็ได้ค่ะ
ขอน้ำก่อนได้ไหมคะ ค่ะ อืม สารแหน่
ใจเย็น โอ้ย กินเผ็ดห้าตายพอดี หนูเคยสั่งเผ็ดห้าครั้งหนึ่งเกือบตายอะ
ยิ่งร้อนอยู่นะ นั่งมากูเนี่ยอืมอืม ได้ยินนะอะไร
ใจเย็นๆ เหม็นเป็นอะไร
ลิ่นเหนื่อยพี่เติ้ล
ทุกคนให้พี่หลินใจเย็น เราต้องให้พี่หลินกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
อย่าออกอาการเลยสิอ๋อเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
ให้พี่หลินกินน้ำก่อน ที่ไหนอะโกเคอรี่ที่ไหน น้องน่ารักจัง น้องหน้าตาเหมือนสักคนหนึ่งใน TikTok อะ ดูหน้าน้อง
โอ้โหชัดเลย
<laughs> เพิ่งหนีดูก่อน
ไม่คุ้น
ทานยา
ออมสินมันอยู่จุฬา
สีลมซอยสี่เหมือนไปกินแล้ว เหมือนไปกินแล้ว
อะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูไปเองก็ได้ขอบคุณนะ
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
<laughs> น่ารัก ต้องมีพ่อหล่อแค่ไหนถึงลูกจะออกมาหน้าตาน่ารักขนาดนี้ หมายถึงเราหมายถึงดิฉัน
อ๋อ
ไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะพี่เนยหนูไม่กล้าเข้าไปอ่ะหนูกลัวเจออะไรที่แบบว่า กลัวเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อืมกำลังจะถามเรื่องนี้พอดีเลย
ว่า
เดี๋ยวพิมพ์เอา
พี่เผาเลี้ยงข้าวหน่อยมาเร็วคอมอน สยาม หนูพูดในนี้ได้หรือเปล่า
แป๊บนึง
ดูพูดละ โอเคสวัสดีค่ะพี่ติ๊กงั้น <laughs> พยายามน้ำหนักขึ้นมา7 โลระวังมีคนไปทุบอุ๊ย
มีใครมาเลี้ยงข้าวไหม
มาพี่เผามาคมอนเราอ่ะ โอ้ยพี่แพตตี้ขอบคุณค่ะเมื่อกี้มีคนบอกว่าอะไรนะให้หนูเข้าไปทักในด้อมทานตะวันใช่ไหมหนูเคยเข้าไปตอนที่พี่ๆสร้างด้อมแรกๆเลยเคยเข้าไปตอนที่พี่ๆสร้างด้อมแรกๆเลยแต่หนูกดออกมาได้สักประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงไหม 5-6 วันนานแล้วอะกดมานานกดออกมานานแล้วเพราะว่า
สอง จากนั้นอ่ะ
ต้องยอมรับตรงๆว่ามันมีบางประโยคที่หนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าหนูจิตตกหนูก็เลยบอกว่างั้นหนูไม่อยู่ดีกว่า แต่ว่าจริงๆก็คือยังคิดถึงทุกคนในนั้นอยู่นะคะแบบว่าคน ที่แบบหวังดีต่อกันอะไรเงี้ย แปะมา แปะเลขบัญชีมาใช่ไหม ใช่ไหมพี่เผา เดียว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมพี่เผาแต่หนูแปะเลขบัญชีไว้นะ <laughs> ดูเคล็ดลับอารมณ์ดีน้ำหนักขึ้นอารมณ์ดีค่ะจริง เข้าใจน้องขอบคุณค่ะพี่เกดเย้มือนี้พี่เผาเลี้ยงข้าว โอเคเข้าใจครับผม มีอะไรฝากพี่หลินมาบอกน้องได้พี่หลินแบบทักมาถามอยู่เรื่อยๆแต่ว่าน้องไม่ได้อยู่จริงๆแบบว่าแคปให้ดูก็ได้หรือให้สาบานก็ได้น้องไม่ได้อยู่จริงๆแบบถ้าจะแบบ mention ถึงน้องอะไรเงี้ยน้องไม่เห็นหรอกนอกจากแบบมาทักน้องในอจเลยอะไรเงี้ยเห็น อะไรเคยอยู่นะอันนี้แบบว่าพูดจริงๆว่าไม่โกหกเลยเคยอยู่
อ๋อให้กูเข้ามาดูไลฟ์
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าที่พิมพ์เมื่อกี้ เดี๋ยวข้าวพี่หลินมาแล้วหนูจะลง เปล่า เข้าใจงับ อยากไปดูหมวกอยากได้หมวก อยากได้หมวก ไฮไฮอุ้ยไฮพี่หลินอยู่ไหนหรอพี่หลินอยู่ไหนหรอคะ คิดถึงจังเลยมาหาหนูไหม มาหาหนูไหม มาหาหนูหรือเปล่าขอบคุณครับพี่พัฒานิช เที่ยวไหนเราบอกได้ไหมว่าเราอยู่ สยามค่ะ สยามก็คิดถึงอ่ะทักมาเลยพี่เนยโทรมาก็ได้ประชุมกลุ่มมา
เฮ้ย
ให้พี่หลิน
อันนี้พี่ลอตเต้ที่ว่า ด้อม
ใช่พี่ลอตเต้
อ่ะกดไปแล้วนะพี่ลอตเต้
เจอคนหน้าเหมือนอะไรบุ๊กด้วยอยู่ข้างๆไง เดี๋ยวไปหา พี่กระแตจะมาเหรอมาสิมาได้เลยไปละเดี๋ยวหนูกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปกิน
มาดิ
After You กันก็ได้
รอคนเลี้ยงข้าวอยู่
พี่เผาเลี้ยงข้าว จริงๆน้องเขาดังใน TikTok จริงๆ
หามา หามา
ถามแม่เขาเลยน้องพี่เขาดังใน TikTok
เดี๋ยว เดี๋ยววันเกิดบ้าน
ไม่ใช่ค่ะ ก็น้องเขาน่ารักอ่ะเฮ้ยเข้ากลุ่มเราไหมคะพี่ให้พี่หลินดึงเข้ากลุ่มเราไหมคะ ทานตะวันเหรอ ทักทายน้องหลินค่ะ
ไหน
รักกันมาก รักกันมาก
หน้ากูใหญ่มาก
รักกันสุดๆต่อให้แอดมินเราจะเร็วเพียงใดอ่ะแต่ก็ไม่เคยพ้นสายตาบุ๊กไปได้นี่คือยังไม่ได้ม้วนผมเลยแล้วเมื่อกี้หนูบอกพี่หลินว่าอะไรรู้ป่ะพี่เติ้ล แคปแพนเดอร์สดชื่นรู้ว่าหนูบอกพี่หลินหนูบอกว่าอะไรหนูบอกว่าหนูไม่ได้ม้วนผมมาหนูไป อะไรนะ ร้านไดสันได้ไหมแล้วก็บอกว่าหนูขอไปยืมม้วนผมหน่อยทำท่าเหมือนจะซื้อแต่จริงๆก็คือไปยืนม้วนผมเพราะว่ายังไม่ได้ม้วนผมเลยอะได้ไหมอะหนูว่ามันได้พี่ช่วยคิดหน่อยดิว่าหนูอะอยากม้วนผมหนูต้องทำยังไงคือหนูไม่อยากเข้าร้านเสริมสวยเพราะมันจะเสียเงิน ได้หรือไม่พี่หลินบอกไม่ได้แต่หนูรู้สึกว่าได้นะได้แหละโอเคพี่หลินเราไปไดสันกันชั้นบน เขาบอกว่าได้ ม้วนผมเขาจะว่าเราเหรอไปลองใช้นี่ไงเขาบอกว่าได้ ไปยืนม้วนผมกันหนูใช้เป็นเพราะว่าหนูเพื่อนหนูมี ขอบคุณค่ะ เยอะ
เฮียทำไมใหญ่จังวะ
ของหนูมาตอนแรกก็เป็นแบบนี้แหละน่ากินไปพักนึง บริษัทเขาให้ลองเห็นไหมลองได้เดี๋ยวหนูจะไปลอง
อุ้ยเอาจริงเหรอ
จะเขินทำไมล่ะ ซื้อกิฟหนีบ ลองก่อนซื้อใช่ สวัสดีครับชื่อเอเอ็นดูอ่ะ พี่เขาชื่อนี้จริงๆนะอันนี้
เผ็ดแน่เลยอ่ะ
ไม่แบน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 ชื่อนี้ได้ถ้าแบบว่าในอนาคตจะมีคนชื่อนี้มาอีกก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราเข้ากันได้ไหมแค่นั้นเอง ขอบคุณงับเตง เอาจริงหลินไม่น่า ไม่กล้า
พี่โน้ต เลงอยู่หนา เลงอยู่หนา เต็งแซวซะแบบ ฟันเหยินเลยตอนเนี้ย ทำไมอะ
ตลกอ่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะพี่ทิเดียถักเบียร์ไงจ้าแล้วคลายออกอ๋อเป็นมาตาลาดาเนี่ย
อุ๊ยอันนี้น่ากินกว่า
ไม่สั่งแบบหนูอะ นี่แหละของคนอื่นมักน่ากินกว่าของเราเสมอ ดังนั้นน่ะเราต้องมีแฟนเราจะได้แย่งของแฟนกิน โอเคมีแฟนยากงั้นเราสั่ง2 จานจบ เงียบเตงไม่เป็นไรมีคนติดตามเยอะแล้ว ไม่เป็นไรมีคนติดตามเยอะแล้วหมายความว่ายังไงอ่ะ ติดตามอีกได้ค่ะติดตามอีกได้ถ้ารักกันก็ติดตามอีกได้หรือถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวก็ติดตามอีกได้
แต่หนูจะอัพไหมก็แค่นั้น
<laughs> แต่หนูไม่ค่อยอัพอ่ะพี่หลินโดนโทษเขาบอกขอโทษทันไหมพี่โน้ตโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ พี่โน้ตบอกพี่ <laughs> พี่โน้ตงับเองเราเป็นมาตาไม่ได้ทำไมอ่ะพี่แพตตี้
ดีนะว่าได้ข้าวแล้ว
สวัสดีต้องทันตะวันทุกคนทำไมหนูเป็นมาตาไม่ได้อ่ะ ทำไมถึงเป็นมาตาลาดาไม่ได้ นี่เดี๋ยวให้พี่หลินเป็นมาตาลาดาหนูจะเป็นคุณหมอเป็นหนึ่ง
อันนี้ผมคือเพิ่งสระแล้วใส่ไอ้นั่นนะ
โอเคมาตาคนนี้หัวเหนียว
โบนหัวเหนียวอะไรกูใส่ที่ แต่ตรงผมเอีย พูดจะเสียของเลยมึง
นี่คนนี้คือมาตาลาดาตัวจริง
เอาได้ข้าวแล้วเราจะไม่เกี่ยวกาด ด่าแล้วหนึ่ง
ขอซีนเป็นหนึ่งมาตา ทำหน้าดีๆมาตาทำหน้าดีๆ มาตาดุมากมาตาเวอร์ชันนี้มันจะทุบหนูอะน่ากลัว เป็นมาตาที่น่ากลัว ด่าแล้วหนึ่ง ตลกอ่ะโอ้ยอิ่มอ่ะกล้าบอกว่าอิ่มกินจะหมดจานแล้ว
อืมหือ
แอดมินช้ามาตาวีน มาตาจะวีนแล้วนะ สวัสดีเป็นหนึ่ง ดูหน้าพี่หลิน
โอ้ส้ม
สวัสดีเป็นหนึ่งเป็นไม่ได้หรอกมาตา หนูเห็นพี่โน้ตเป็นอาจารย์ใช่ไหมพี่โน้ตค่อนข้างจะ concern เรื่องคะอะค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นประโยคคำถามอะเราจะไม่มีไม้เอกประโยคคำถามเช่น กินอะไรยังคะ ไปไหนมาคะไม่มีไม้เอกไม่มี
ไม่รู้เลยค่ะอันเนี้ย
ไม่รู้
ประโยคบอกเล่าปะ
ไม่รู้ค่ะก็คือประโยคบอกเล่าถ้าประโยคบอกเล่าจะมีไม้เอก ถ้าสมมติว่า วิธีจำง่ายๆก็คือประโยคบอกเล่าใช่ไหมเหล้าอ่ะเหล้าคือสิ่งไม่ดีถ้าสมมติว่าเราไปแอบเมียกินเหล้าเราจะถูกทุบปั้งเท่ากับมีไม้เอกอย่างนี้โอเคนะประโยคบอกเล่าจะมีไม้เอกถ้าไม่ใช่ประโยคบอกเล่าไม่มีไม้เอกยกเว้น คำว่าอะไร อ๋อดังนั้นคำว่านะค่ะไม่มี คำว่านะค่ะไม่มีแต่ว่ามันมีคำหนึ่งที่เป็นข้อยกเว้นนะที่เป็นคำว่านะค่ะได้อะก็คือคำว่า
อ้าว shot feel ใส่กูเลย
แหมเพิ่งด่ากูไป แหม โยคะ โยคะเช่นคำว่าไอ้เนี่ยนะนะค่ะไม่มีใช่ไหมแต่มันมีคำหนึ่งที่มีคำว่านะค่ะเออใช่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะไปถนนแจ้งวัฒนะค่ะหรือคำว่าฉันมีฐานะค่ะอย่างเงี้ยโอเคได้งงไหมเอองงว่ะหนูสอนไม่รู้เรื่องเลยอะ แต่เวลาลองเขียนก็ พิมพ์อีกเหรอ พิมพ์ว่า มันงงละสวัสดีค่ะพี่ลุงนภา งงจริงสวัสดีค่ะรักนะคะถูกต้องพี่พรเก็บหน้าหน่อย
หืม
<laughs> ก็เก็บอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ยังด่าหนูซะรุนแรงอยู่เลยเขาก็แคปส่งมาให้หนูกันนะที่ด่าหนูขนาดนั้นน่ะด่าซะหน้าสั่นเลยด่าซะไม่เก็บเลยคำยงคำหยาบมาครบเลย ด่าไม่หมดเลยไม่สนเลยว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร โห ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับความหวังดีนะคะ ขอบคุณค่ะแต่ว่า เวลาแบบทักมาหาเพื่อนๆหนูใช่ไหมเพื่อนๆหนูก็ใช้คำว่าเพื่อนๆหนูอ่ะเพื่อนหนูอ่ะก็คือเพื่อนหนูเขาก็ต้องบอกหนูอยู่แล้วว่าใครพิมพ์อะไรยังไงเพื่อนหนูก็ต้องแคปส่งให้หนูดังนั้นการด่าหนูก็เพื่อนหนูอ่ะ มันถึงหนูค่ะ เออมันถึงหนูนะคะ เออก็ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะพูดออกมายังไงเลย อ๋อทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว น้องบุ๊กน่ารักขอบคุณค่ะพี่โนตี้ <laughs> พี่โนตพี่เติ้ล <laughs> นั่นแหละปล่อยผ่านโอเคโอเคครับยังไงก็รักขอบคุณครับพี่เกด ขอให้มีความสุขเหมือนกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้มีความ
ไอ้สวัสดีไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็เออนั่นแหละขอให้มีความสุขเหมือนกัน
อุ้ยแม่
โย่ไอ
อะไรเยอะ Enjoy eating ดีกว่า
ขอบคุณค่ะพี่เกดเช่นกันนะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ